เดอะไทม์สื่อดังอังกฤษรายงานว่าท็อตแนมฮอสเปอร์อาจไม่ต่อสัญญายืมตัวแกเรตเบลในฤดูกาลหน้า กองหน้าทีมชาติเวลส์ย้ายจากเรอัลมาดริดมาร่วมทัพไก่เดือยทองเมื่อหน้าร้อนปีที่ผ่านมา โดยแฟนบอลต่างคาดหวังว่าแข้งรายนี้จะเข้ามาช่วยงานในแนวรุกสโมสร แต่นักเตะกลับทำผลงานได้น่าผิดหวัง ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากสภาพร่างกายที่มีปัญหา โดยฤดูกาลนี้แกเรตเบลลงสนามให้กับสเปอร์ไปเพียง 12 เกมจากทุกรายการ พร้อมทำผลงาน 3 ประตู แต่ก็มีรายงานว่าสเปอร์ไม่สนใจที่จะใช้บริการของเบลในฤดูกาลต่อไป ปัจจัยสำคัญคือสภาพร่างกายที่ย่ำแย่ รวมไปถึงการแบกภาระค่าเหนื่อยที่แพงมหาศาลทำให้เดอะไทม์เชื่อว่ามีโอกาสสูงมากที่ไก่เดือยทองจะไม่ต่อสัญญายืมตัวเบลออกไป หากเป็นไปตามนี้จริง แกเรตเบลจะต้องกลับไปรายงานตัวกับราชันชุดขาวหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเขาเหลือสัญญากับทีมดังของสเปนไปจนถึงหน้าร้อนปี 2022 และที่ผ่านมามาดริดพยายามขายนักเตะออกไป แต่ไม่มีทีมไหนพร้อมเข้ามาเจรจาด้วย ท็อตแนมฮอสเปอร์เตรียมส่งแกเรตเบลกองหน้าค่าจ้างแพงกับเรอัลมาดริดหลังหมดสัญญายืมตัว โดยจะไม่พิจารณาต่อสัญญาเช่ายืมในซีซั่นหน้า เพราะภาพรวมน่าผิดหวัง รายงานจาก Times Sport บอกว่า นับตั้งแต่ดาวเตะวัย 32 โดนสเปอร์ยืมมาจากราชันชุดขาวเมื่อกันยายนที่ผ่านมา พร้อมความคาดหวังว่าจะชุบชีวิตให้กับสตาร์เวล แต่ทว่าแกเรตเบลไม่เคยเรียกความฟิตในระดับที่เฮดโค้ชโชเซ่มูรินโญ่พอใจได้เลย หรือหากคืนสนามก็มักจะกลับไปเจ็บอีก ทำให้การหวนกลับมาร่วมงานในครั้งที่ 2 มีโอกาสวาดลวดลายเพียง 161 นาทีในเกมลีกเท่านั้น ช่วงแรกที่มาถึงแกเรตเบลพกอาการเจ็บเข่าติดตัวมาด้วย กว่าจะรับโอกาสประเดิมสนามก็แมตช์ที่พบกับเวสต์แฮมในนาทีที่ 72 และปัจจุบันก็ต้องรักษาน่องอีก อย่างไรก็ตามมูรินโญ่ไม่เคยวิจารณ์เบลในทางเสียหาย ยังคงออกโรงยกย่องทัศนคติการทำงานและนิสัยว่าโดดเด่น ลุ้นกลับมาคายพิษสงท้ายซีซั่น หากไก่ได้ทองเข้ารอบฟุตบอลถ้วยลึกๆ ท็อตแนมฮอสเปอร์และเชลซีสองอลิร่วมกรุงลอนดอน เตรียมเปิดศึกนอกสังเวียน แย่งลายเซ็นของคิมมินแจ เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติเกาหลีใต้ของปักกิ่งกัวอัน สโมสรดังแห่งศึกไชนีสซูเปอร์ลีกของจีนไปเสริมแนวรับ เดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าโชเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมสเปอร์ ชื่นชอบในฝีเท้าของมินแจอย่างมาก และเตรียมเดินหน้ายื่นข้อเสนอขอซื้อปราการหลังเจ้าของส่วนสูง 6 ฟุต 4 นิ้ว มาเป็นตัวแทนของแยนแฟร์ตองเกนที่โบกมืออำลาทีมไปในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว อย่างไรก็ตามไก่เดือยทองอาจจะลุ้นหนักหน่อย เนื่องจากยังมีเชลซีที่สนใจดาวเตะเจ้าของฉายาเดอะมอนสเตอร์ไปเสริมแกร่งเช่นกัน ขณะที่ปักกิ่งก็พร้อมปล่อยกองหลังวัย 24 รายนี้ออกจากทีม เนื่องจากเจ้าตัวเหลือสัญญาแค่ถึงสิ้นปี 2021 เท่านั้น ปารีสแซงต์แชร์แมงหวังว่าจะสามารถเจรจายืมตัวเดเล่อาลีไปใช้งานในเดือนนี้ได้สำเร็จตามรายงานจากเดอะการ์เดียน นับตั้งแต่มาริซิโอ โปเชติโนรับหน้าที่คุมทัพแปแชร์ส่งผลให้ทีมดังฝรั่งเศสมีข่าวกับกองกลางชาวอังกฤษรายนี้อย่างต่อเนื่อง โดยบรรดาสื่อระบุว่าโปเชติโนอยากได้กองกลางตัวปั้นเกมไปใช้งาน อย่างไรก็ตามท็อตแนมฮอสเปอร์กลับมีทีท่าไม่อยากปล่อยออกไปแบบยืมตัว เพราะพวกเขาอยากจะขายขาดเพื่อนำเงินมาหมุนเวียนมากกว่า ล่าสุดเดอะการ์เดียนสื่อดังเมืองผู้ดีระบุว่าแปแชร์ยังคงไม่ยอมแพ้เตรียมดำเนินการเข้ามาเจรจากับไก่เดือยทองเพื่อขอยืมอาลีไปใช้งานในช่วงที่เหลือของฤดูกาล ในรายงานระบุว่าเดเล่อาลีไม่ปิดบังความต้องการที่จะย้ายไปเล่นให้กับอดีตนายใหญ่ที่ลีกเอิงฝรั่งเศส เพราะที่ผ่านมาเขาลงสนามในพรีเมียร์ลีก 4 เกม รวมไปถึง 6 เกมในยูโรปาลีกและ 2 เกมในบอลถ้วยอังกฤษ อย่างไรก็ตามทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชเซ่ มูรินโญ่และแดเนียล เลวีประธานสโมสร ว่าจะตอบตกลงปล่อยอาลีไปแบบยืมตัวหรือไม่ มาร์ค ลอเรนสันนักวิเคราะห์เกมคนดังของ BBC สื่ออังกฤษออกโรงแสดงความเห็นถึงเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดสัปดาห์นี้โดยมองว่าลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดของตนจะทำได้แค่เปิดแอนฟิลด์เสมอกับแมนยูไป 1-1 ส่งผลให้ปีศาจแดงยังรั้งตำแหน่งจ่าฝูงต่อไป